สวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะค่ะ เป็นจังไดพี่น้อง พากันเห็นอันโชคละบ่น้องสเน็คเคให้โชคกันเห็นไปบ่เห็นไป ผักกำลังงามมื้อนี้พี่น้อง อาทิตย์นี้ผ่านไปผักใหญ่เบิดนี่จากยายพรล่ะพี่น้องเอ้ย งามคัก เบิ่ง โอ้ยสะอ่อน สะอ่อนยอดผักเพิ่นเขียวงามคัก เบิ่ง เบิ่งแหน่ ทางประเทศอื่นเพิ่นเอาขึ้นห้างแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ยังประเทศออสเตรียบ่ทันเอาขึ้นห้างอยู่นี่ <laughs> ยายพรสิเก็บไปอันหยังก็ เก็บไปเสนอขายอยู่ห้างอยู่นี่พี่น้อง ต้องไปแนะนำก็คือว่าง่ายๆว่าเราต้องแนะนำแบบว่าสรรพคุณของผักตัวนี้ เป็นภาษาเยอรมันเลยพี่น้อง <laughs> มันจั่งค่อยสิได้ขึ้นห้าง <laughs> ป๊าดยอดงามคักมึงดูพุ่น สายตายายพรเหลียวเห็นหมู่รู้เลยพี่น้องมึงดูพุ่น งามคักบ่ ขอหน่อยเด้อ เอานั่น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 อันขอปานใดก็ยังตอดมืออยู่พี่น้องเอ้ยอันน่ะ ผักตำแย่ก็ได้ เบิ่ง เฮ็ดแห้งก็บ่ได้เด้พี่น้อง ป๊าดมีแต่ยอดงามๆหม้องนี่ เป็นตะลวกคัก พุ่นน่ะเฮาไปมุมพุ่นเลยพี่น้องอ่อนความงามจึงบ่มีคำสิเว้าพี่น้อง ผักไหม พุ่นน่ะ กำลังเป็นตะลวกแซ่บเลยนี่ เขียว อันนี้ยังบ่ทันได้มีใบใส่อยู่นี่เห็นบ่นี่อันนี้งามนี่ งาม เบิ่งสายพันธุ์แต่ละพันธุ์บ่คือกันเด้พี่น้อง อันนี้พันธุ์สิออกใสๆ อันเพิ่นสิมีหลายสายพันธุ์นำกันพี่น้อง เบิ่ง นี่พันธุ์นี่เพิ่นสิออกต้นใสๆเกลี้ยงๆนี่พี่น้องเห็นบ่ สิเขียวก็บ่เขียว เบิ่งนี่เห็นบ่ เพิ่นสิแตกต่างกันเนาะค่ะ เอ้ยความงามของผัก โพดพ่อ พูดงามคักพี่น้องเอ้ยดอนผักกูดป่าผักกูดโอ้ยพี่น้องเอ้ยสวดเจ้งเพ่งอยู่บัดที่นี่ผักใหญ่นี่จากเบิดแล้ว โอ้ยงามคัก มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งความสวยงามของป่าผักกูดพี่น้องพุ่นน่ะ งามคักว่าพุ่นน่ะ สวดเจ้งเพ่งเบิดพี่น้องถ้าแม่นมาแต่มื้อก่อนนี่สิพอดี อันมื้อก่อนนี่ฝนตกพี่น้องเข้าป่าบ่ได้ ป๊าดความงามของผัก สะออนบ่พี่น้อง เบิ่งเฮาก็สิเก็บเอาตั้งแต่อัน ยอดกลางๆอ่อนๆของเพิ่น โอ้ยแต่มันงามคัก พุ่นน่ะ ความสวยงามพี่น้องเอ้ยสวดเจ้งเพ่งเยอะโลด ผักใหญ่นี่จาก พี่น้องเฮาไปเบิ่งต้นพุ่นเด้อ เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งพี่น้องพุ่นเด้อ งามคักบ่ เพิ่นใหญ่นี่จากเบิดแล้ว เบิ่ง โอ้ย ความสวยงามของผักกูดมื้อนี้ งามคัก ค่ะ พี่น้อง เฮามาเก็บผักกูด เริ่ม <laughs> หยังก่อพี่น้อง เริ่มสิใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวเบิดแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ยังอีกอยู่ดอนเดียวก็เบิดแล้วเด้นี่ มื้อนี้ก็ยังโชคดี ยังพ้ออันงามๆ อยู่นี่พี่น้อง โอ้ย กำลังงามๆ เลยมื้อนี้ อ้าว เบิ่งดูไปลิเพิ่นจั่งใด พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งดู ป๊าด ความสวยงามของผัก พุ้นน่ะ โอ้ย คืออยู่ฮกแท้นอนนี่ ขอหน่อยเด้อ อันผักหยังก็ผักตำแย อย่าตอดมือกันเด้อเนี่ย <laughs> ตำแยเฝ้าอยู่พี่น้อง เบิ่งแน่งามคัก โอ้ย วันนี้อากาศดีพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีดี อัน นั่งในฮ่มเก็บผักพุ้นเด้พี่น้อง <laughs> วันนี้นั่งในร่มเก็บผักสวยงามเลยค่ะ พุ้น อันผักโพนน้อยๆ นี่งามงามเด้พี่น้อง โพนนี่ โอ้ย ตำแยพี่น้อง ตำแย ตำแยตอด <laughs> นั่งถืกหม่องพอดี เบิ่งแน่ พู้นน่ะพี่น้องเห็นบ่ ดงผักกูด ดงผักกูดโดยเฉพาะเด้พี่น้อง บ่แม่นว่ายายพรเว้าเล่นเด้ FC เพิ่นว่าแม่นคือคำเจ้าว่าล่ะยายพรว่าซั่น เอารถ10 ล้อมาแก่ไปก็บ่เบิด อันดงใหญ่พี่น้องดงบักใหญ่เลย เอา โอ้ยพี่น้อง มาเอาทางงามๆพี่งามคักมุมนี่ พุ่นน่ะ ยอดใหญ่สวยงามมากเลยเนี่ย โอ้ย เป็นตะหวานคักฟังเสียงหักก็ได้ เบิ่ง พุ่นน่ะพี่น้องกอนี่มางามคักแท้นี่ ป๊าดขาวสวยอวบ มีแต่ก่องามๆบาดที่นี่ เอา พุ่นน่ะ โอ้ยงามคักพุ่น พุ่นพี่น้องเขาลงไปทางพุ่น พุ่น งามคักอีหลีเด้ เอาเห็นนำยายพรบ่พี่น้อง งามคัก ป๊าดความสวยงามของผักกูดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกัน งามคักงามแน่ งามจนบ่มี ไม่มีที่ติเลย ยายพรอดเว้าบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยผักงามก็อยากเว้าสู่พี่น้องฟังว่าผักงามจั่งซี้นะมันก็เลยอดเว้าบ่ได้พี่น้อง <laughs> โอ้ย มึงแหน่ ก็งามคักงามแน่อีหลี อันต้นได้น้อยยายพรสิผ่านเด้อพี่น้องยายพรสิหาเอาตั้งแต่อันงามๆ เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นเติบโตของปีหน้าต่อไป เพราะว่า เฮาก็ อยากให้เพิ่นใหญ่ก่อใหญ่ๆอวบๆหั่นล่ะพี่น้อง ก่อน้อยเฮาก็จงไว้ซะก่อน มาหาเอาก่อใหญ่ๆนี่เขียวๆงามๆนี่พี่น้อง ผักเพิ่นบ่อึดบ่อยากเฮาก็หาเอาตั้งแต่งามๆไปลวกไป กินนี่พี่น้อง งามคักเบิ่งเด้อ โอ้ยสะอ่อนผักพี่น้องพุ่นน่ะ งามไปเบิดพุ่นยายพรสิพาไปเอางามๆพี่น้องมา โอ้ยโพดพ่อ โพดพ่อความงามพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะมาอยู่ในแถนี่ขอในเด้อ ก็คืองามคักแท้นี่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งงามคักบ่ ขอแน่ อ้าวพุ่นน่ะ ขอบคุณฟ้าและดินเพิ่นประทานผักมาให้เก็บเนาะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณฟ้าและดิน เพิ่นประทานผักมาให้ยายพรเก็บแต่แม่นมาอยู่ถึกหม่องพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือความสุขพี่น้องเอ้ยยายพรก็ได้ งามคัก เบิ่ง กำลังพอดีงามๆเลยเนี่ย ป๊าดพี่น้อง <laughs> ก็เป็นแต่ยายพรม้างป่าแท้เด้พี่น้องมาเบิ่งซอยกันดูนี่ อัน งามคักงามแน่ พุ่นน่ะ เอ้ยสมางามคักแท้พี่น้องผักแหม อันผักเพิ่นกำลังซัดเนาะพี่น้องว่าบ่ อันเพิ่นถูกน้ำฝนแน่บาดที่นี่โอ้ยเพิ่นกำลังสิใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาว พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มีแต่ก่อใหญ่ๆงามๆเบิ่งแน่ ใส่ละก่อว่างั้นพุ่นน่ะ ซุ่มนี้กำลังพอดีพี่น้องเฮาม้างเอาซุ่มหมู่นี่ งามคักมุมนี่ เบิ่ง โอ้ย ขอในเด้อแห่งอยู่หก ผักสมางามคักแท้ขอแน่ เบิ่งพี่น้อง งามคักอวบเดี๋ยวข่อยม้างก่อนเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามคัก งาม <laughs> งามจึงบ่มีหม่องสิตีเลยพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้ยงามคักงามแน่แท้เนาะ พี่น้องเอ้ย เบิดคำสิเว้ามามุมนี้พี่น้องมามุมนี้ โพดพ้อความงามอลังการ อัน มื้อใดก็ได้พี่น้องเอ้ยผักยายพรเอา มาม้างซอยกันพี่น้องเอ้ย สงสัยยายพรสิได้กินผักอีกอยู่ 2-3 รอบก็สิเบิดแล้วเด้ทีนี้พี่น้อง เบิ่ง บัดต่อไปนี่อยากตอนไหนแวะมาก็สิพ้อแต่ผักกูดแก่ได้บัดนี้ เบิ่งเอา ผักกูดเต้นพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีคำสิเว้าได้แต่โอ้ย พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะมุมนั้นแฮ่งงามคัก นี่ๆๆๆ เอากอนี้ก่อนพี่น้อง กอนี่แหมขอนี่เด้อสมางามคักแท้นี่ พี่น้องมาเบิ่งยอดผักกูดซอยยายพรงามคักบ่ มาเป็นตะลวกแซ่บคักแท้นี่ เบิ่ง ทั้งอวบทั้งสวย เบิ่ง ป๊าด พู้นน่ะพี่น้องดงผักกูด โอ้ยสมางามคักแท้นี่ สองก่อใหญ่ๆเลยพี่น้องพู้นน่ะ ป๊าด งามคัก โอ้ย เอาพี่น้องเอ้ย ยายพรกะจะขอจบคลิปได้บาดที่นี่ ผักกะงามงามพี่น้องเอ้ย เบิ่ง มาแต่เช้า จะได้เวลาเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ผักก็สิเต็มสอบแล้ว สอบหมานยายพร สุดเสื้อผ้าก็สุดหมานๆพี่น้องพู้นเบิ่งงามคักบ่พี่น้อง เป็นตาสะออนผักพี่น้องเอ้ยมาแต่ละมื้อจึง มาเก็บผักมื้อใดก็ล้นถุงพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันดูกำลังงามๆโพดพ้อ นี่คือโพดพ้อความงามของผักกูดพี่น้อง ผักป่าธรรมชาติพี่น้องเอ้ย สรรพคุณเพิ่นก็ดี ผักกูดก็ได้ งามคักพุ้นพี่น้องเห็นบ่พุ้นน่ะ ป๊าด มุมนั้นเด้อ เบิ่งมุมนั้นพี่น้อง คืองามคักแท้น่ะ เอา เก็บสามกอนี่ ยายพรกะจะลากลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง งามคัก ล้นถุงล้นไถแล้วล่ะ เก็บผักกูดวันละถุงนี่ก็พอแล้ว งามคัก ยายพรก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะคะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ขอให้ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรง พุ้นน่ะพี่น้อง <laughs> ความงามของผักกูดพี่น้องเห็นบ่ พู้นดงพุ้นพี่น้อง ดงทางในพุ้นเห็นบ่ งามโพดงามพออีหลีเด้พี่น้อง โพดพอความงาม อันเพิ่นถืกน้ำฝน อันน้ำหมอกยามมื้อเช้าพี่น้อง ยอดก็ยังอ่อนเอเล่อยู่เด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ พุ้นเพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย งามคักบ่ ต้องสิพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่ง เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้อง เบิ่ง งามคัก พุ้นน่ะ งามจั่งบ่มีคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย งามคักบ่พุ้นน่ะ สวดเจ้งเพ่งอยู่ ตัวนี้ปล่อยเพิ่นพี่น้อง พี่น้องก็สิลุ้นนำยายพรว่ายายพรจะเก็บเอาบ่ติ <laughs> อันใดยายพรบ่เก็บ ยายพรก็จะบอกเนาะค่ะเนาะว่าเฮาเก็บไปแล้ว ถ้าเพิ่นยอดจ่อยมันก็กินบ่แซ่บจั่งซี้นะ ก็ข่อยสิผ่านเด้นี่พี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นมีมดแดงงามๆ พุ่น เฮาไปเอาก่อพุ่นพี่น้อง นี่ก็คือสรุปผักกูดให้พี่น้องเฮาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เต็มถุงแล้ว พุ่นน่ะพี่น้อง มาเบิ่งมุมนี่ <laughs> เบิ่งความงามของเพิ่นเด้พี่น้อง แต่ละกอนี่ ถ้าเพิ่นใหญ่นี่ สูงกว่ายายพรพุ่นเด้พี่น้อง อันนี้ก็คือยอดสน อันกินแทนใบขามได้พุ่นเด้พี่น้องนี่ เพิ่นต้มส้มใส่ไก่นี่แซ่บแท้เด้นี่ อันนี้ก็คือยอดสนพี่น้อง พุ่นน่ะ ป่าผักกูดยายพรพี่น้องเอ้ย บ่แม่นธรรมดาเด้พุ่นน่ะ หนาตึ๊บเลยตอนนี้ ความงามของป่าผักกูด